ซาคาเรียเคลียร์จังหวะนี้เข้าทางของเจอราร์ดลองสองลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านเซอร์เซงเก้นฮะ โอ้โห จังหวะเดียวให้เมสซี่ฮะ ไหลขึ้นไป เอ้าจูเบลแฮม stunning ลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านฮะโอ้โห โอ้ จังหวะนี้ถือว่าโอลิเวอร์คานยืนตำแหน่งดีมากครับสำหรับช่วงหลังนี้การไต่แรงของ FORFUN Channel ก็สามารถตั้งค่าภาพเป็น 60 frame rate แล้วก็ความละเอียดสูงสุดที่ 1000K ได้เลยนะครับ เกมรุกของ 13 FC โดนตัดได้โดยคาเซมิโลยกมาทางฝั่งขวา เมสซี่ฝากไปที่เอโต้คืนไปที่เมสซี่ครับหลุดแล้ว จังหวะนี้เมสซี่กระชากเข้าด้านในแล้ว turn หนึ่งทีแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายหลุดเสาออกไปฮะโอ้โห CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาไต่แรงค์ครับ คลิปนี้ FORFUN Channel สอบขึ้น Division 3 ทุกคน อยู่ Division ไหนกันแล้ว เม้นบอกกันหน่อยครับ หลังจากลงคลิปเปิดแพ็ควิเอล่ามา 2-3 EP ก็ยังเปิดไม่ได้ครับ จนถึงปัจจุบันก็ยังเปิดไม่ได้นะ อาจจะมี EP ต่อไปครับทุกคนฝากติดตามด้วยครับ คลิปนี้มาในแผน 4-2-1-3 ครับลายเส้นประมาณนี้ แล้วไปดูแผนคู่แข่งกัน คู่แข่งมาในแผน 4-2-2-2 ครับ เล่นหน้าคู่ฮาเลนเมสซี่ครับ รู้สึกว่าแผนนี้จะเป็นแผนยอดนิยมของแรงอันดับสูงๆกัน อันดับโลกใช้กันหลายคนอยู่นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ มาครับ ไปชมเกมกัน วันนี้เกมปิดอัปเดต 9 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงเย็นครับ ช่วงเวลานี้ก็จะว่างกัน ฝากติดตามการไต่แรงของ FORFUN Channel ด้วยครับ ใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะครับ คู่แข่งครับ ใส่ชุดสีน้ำเงินบุกจากซ้ายไปขวา FORFUN Channel ใส่ชุดสีส้ม บุกจากขวาไปซ้ายครับ บอลตรงกลางสนาม จังหวะนี้เป็นของ FORFUN Channel ตั้งเกมกันใหม่ที่โอลิเวอร์คานเปิดบอลยาวขึ้นมา เมสซี่ ขึ้นมง จังหวะ 2 เป็นของคู่แข่งฮะ กอซากุต้า วางบอลมาทางฝั่งขวาเทน บอล 2 เป็นของโมเฮม็ดซาลาห์คืนที่เทนอเล็กซานเดอร์โน อันเดปิโลครับ จังหวะเดียวมาช่องนี้ก็ยังไม่ผ่าน
Really nice passing.
เกมรุกของ FORFUN Channel บอลตรงกลางครับพาเวลนิเวตออกฝั่งขวาไปเจอราร์ดฝากไปที่เมสซี่ เมสซี่ดึงรอจังหวะนิดนึงคาฟูเติมแล้ว ไหลคืนไปให้สเตเวนเจอราร์ด จะพลิกจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านอันเดปิโล ฝากไปที่ฟานเดเฟน เปิดยาวขึ้นมา บอล 2ก็ยังเป็นของ FORFUN Channel คานาโบโลฝากไปที่เอโต้ จังหวะเดียวให้ซอนฮูมินก็ยังไม่ผ่านนะ ซาคาเรียเคลียร์จังหวะนี้เข้าทางของเจอราร์ดลองสองลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านเซอร์เซงเก้นฮะ โอ้โห ได้ทักทายจังหวะนี้ก็
Yeah, he was
ได้ลุ้นกันทีเดียวครับ
to deal with that.
เป็นลูกเตะมุมของ FORFUN Channel เตะมุมโดยเลีโอเนลเมสซี่
Corner.
ส่องดีๆแล้วก็ปั่นโค้งเข้าไปขึ้นโหม่งลูกนี้ก็ 1-0 จากโอ้โหเดี๋ยวนะ 1-0 จากใครฮะ โอ้โห
Could it be coming?
จังหวะนี้
Is it coming?
เอา
Those fans believe it just might be.
ไม่มีภาพช้านะ 1-0 จากฟาบิโอ คันนาวาโรฮะนาทีที่
Great corner,
15-16
and he did the rest.
โอ้โห
Yeah, he makes those runs
เดือด แน่ๆฮะเกมนี้
with great stealth.
คู่แข่งไม่สนแล้วครับเล่นเร็วไปแล้ว
The team
บอลลุกของฟอร์ฟาชแนล ดักได้เดนิสสเกลีย
They have what they wanted, the first breakthrough.
เกมลุกของ 13 FC ฝากไปที่เออร์ลิงฮาแลนด์
How important will this turn out to be?
โดนดักได้ ครับคานาวาโร คืนกลับ มาที่คานาวาโร
This is going to give them a lot more options now.
ตั้งเกมกันใหม่ที่โอลิเวอร์คานออกซ้ายมาคอสตาคูตาจังหวะเดียวครับ
Costa Curta.
ฝากไปที่ซอนฮึงมินซอนคืนที่คอสตา คูตา
And if you have just joined us, still just one goal between them.
ไหลกลับไปที่ซอนฮึงมิน ตบเข้ากลางไป พาเวลเดเรต
1-0 the score.
มีช่องแล้วก็ยังไงครับโดนดักได้ครับเดนิสสกาเลีย
In with the challenge,
ฝากไปที่อันเดปิโล ไหลมา
Mohamed Salah.
บอลลุกของ 13 FC เออร์ลิงฮาแลนด์ ไหลมาก็ยังไม่ผ่านฟาได
That's been cut out, well played.
ฝากไปที่เจอราร์ดจะไหลให้เอโต้ช่องนี้ก็ยังไม่ผ่านฟานเดอร์เฟน
Gerrard.
เกมค่อนข้างเลี้ยวทีเดียวครับคู่แข่งเร่งจังหวะมาก
And it's Messi.
โดนดักไปได้คานาวาโล ขึ้นเกมกันใหม่ที่พาเวลเนเวตไหลมาที่เอโต้เอ้าโดนปั๊มบอลไม่ได้
That's interception.
เกมของ 13 FC จังหวะเดียวเคาะกันง่ายๆโดนดักได้สเตเวนเจอราร์ดหวดทิ้งไปก่อนฮะ
Gerrard and intercepts.
โยนขึ้นไปฟานเดอร์เฟนขึ้นมงก็
To safety.
พักกันที่ ฟานเดอร์เฟนแล้ว ออกบอลเร็วมา
Saliba.
เคาะกันง่ายๆฮะ
It's Pirlo.
เกมลุกของคู่แข่ง จูดเบลลิงแฮม โดนดักไปได้เจอราร์ดเอ้าแล้วยังไงครับ
Close pass and they could be in.
จังหวะ นี้เออร์ลิงฮาแลนด์เก็บบอลได้ไหลมา ง่ายๆก็
Well cut out, well marking well
ยังเข้า ทางของเจอราร์ดอยู่
through.
คาฟูฝากไปที่เมสซี่
And the counter is on.
เมสซี่ วางขึ้นหน้าไปไม่ถึงเอโต้ โดนมง สกัดไว้ได้
And that's put to a promising move.
อาเดปิโลเกมลุกของ 13 FC ไหลมาจูดเบลลิงแฮม
Rose
จังหวะเดียวให้เมสซี่ฮะ
passes.
ไหลขึ้นไปเอ้าจูดเบลลิงแฮม stunning ลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านนะโอ้โห โอ้
Well, he looked every bit the assured keeper there.
จังหวะนี้ ถือว่าโอลิเวอร์คาน ยืนตำแหน่งดีมากครับ
This is why he's so highly regarded.
ยืนปิดมุมไว้ได้ ก็ถือว่า FORFUN CHANNEL ยังรักษาสกอร์
Absolutely fantastic.
1-0 ไว้ได้ฮะ เตะมุมของ 13 FC
Well, height could make all the difference on these set pieces.
อันเดปิโล เปิดโค้งๆขึ้นมาโอลิเวอร์คานโชกออกไปก่อนฮะ แย่งมงกันอยู่หน้าเขตโทษของฟอร์ฟันเอ้าเข้าทางสตีเวนเจอราร์ดไหลฝากไปที่เอโต้เกมลุกของฟอร์ฟันชา
And now a second chance to counter.
แนล พาเวลเนเวตกระชากหนีขึ้นมา วิลเลียมสลิบาตามติด
He's picked his way through.
อยู่ฮะ พาเวลเนเวต พลิก
Oh, now here's a good battle, bicep to bicep.
แล้วก็จะ ไหลช่องนี้ก็ยังติดกองหลังของคู่แข่งอยู่
Cuts out the supply. There will be 1 minute added time.
ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีเกมลุกของ 13 FC
Pirlo.
เล่นบอลจังหวะเดียว speed เกมเร็วมากครับแล้วจานก็เป่านกหวีดหมดเวลาครึ่ง แรก
There's the whistle for half-time.
ฟอร์ฟาชแนลนำคู่ แข่งอยู่
So here we are, half-time. Both teams head into their respective dressing room, and while there was a genuine flow about the game,
1-0 จากลูกโหม่งของฟาบิ โอคานาวาโร สถิติของบอล 54-46 คู่แข่งยิง
most importantly, there has been just one telling moment.
1 เข้ากรอบ 1 ยัง ไม่เป็นประตูครับฟอร์ฟาชแนลยิง 2 เข้ากรอบ
It's still very tight here.
2 เป็น 1 ประตู ไปชมเกมครึ่งหลัง
The game still up for grabs.
กันเลย สำหรับเกมนี้ FORFUN CHANNEL ต้องการ 2 แต้มในการขึ้นดิวิชั่น 3 ครับ แต่ถ้ามีสะดุดแพ้หรือแม้กระทั่งเสมอ ก็จะไม่ได้ขึ้นดิวิชั่น 3 ก็ต้องแข่งนัดต่อไปนะครับ ครึ่งหลัง FORFUN CHANNEL บุกจากซ้ายไปขวาครับ คู่แข่ง 13 FC บุกจากขวาไปซ้าย มาครับเกมเริ่ม ตั้งเกมกันใหม่ที่โอลิเวอร์คัน เปิดขึ้นไปทางฝั่งซ้าย
Caution and get
แย่งมุงกันอยู่ฮะ
behind the ball
แล้วก็บอลหลุดออกข้างไป
They could even
เป็นบอลทุ่มของ 13 FC
here, we'll see.
อ้าวคู่แข่งหยุดเกมฮะ ไหนๆก็หยุดแล้วขอเข้าไปดูข้างในหน่อยฮะ โอเคก็ยังฟิตอยู่นะ ก็ยังฟิตอยู่ครับ เอ็ดการ์ดาวิดฟิตเปี้ยแต่ยังไม่ได้ลงนะ นั่งดูเพื่อนเล่นก่อน เดี๋ยวให้เปลี่ยนตัวอัตโนมัติไปแล้วกัน ยังไม่เปลี่ยนครับ ไปลุยเกมกันต่อเลย ดูคู่แข่งหน่อยฮะ คู่แข่ง ดูเหมือนว่าเราจะยังดูแบบเรียลไทม์ไม่ได้นะ ก็ยังเป็นทีมเดิมอยู่เนาะ ไม่รู้ว่าตั้งแผนอะไรหรือว่าเปลี่ยนแผนตรงไหนนะ ลืมบอกไปอีกเรื่องครับสำหรับช่วงหลังนี้การไต่แรงของ FORFUN CHANNEL ก็สามารถตั้งค่าภาพเป็น 60 frame rate แล้วก็ความละเอียดสูงสุดที่ 1000K ได้เลยนะครับ เกมรุกของ 13 FC โดนตัดได้โดยคาเซมิโร่ยกมาทางฝั่งขวาเมสซี่ฝากไปที่เอโต้คืนไปที่เมสซี่ครับหลุดแล้ว จังหวะนี้เมสซี่กระชากเข้าด้านในแล้ว turn หนึ่งทีแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายหลุดเสาออกไปฮะโอ้โห หลุดเสาออกไปนิดเดียวฮะ
Deserved it better.
ยังครับยัง1-0อยู่
Clever pass
ยังไม่มีประตูที่2ฮะ
and it can well be
ตั้งเกมกันใหม่ของ 13 FC เทอร์สเตเกนเปิดบอลยาวขึ้นมา แย่งมงกันอยู่บอล2เป็นของคาเซมิโล
Had it taken
ไหลมาก็ยังไม่ผ่านอาเดปิโล
Bellingham.
เกมตรงกลางสนามของ 13 FC โมเมดซาลาตัดเข้ามาด้านในก็ยังไม่ผ่านคอสตาโคต้าหัวตูมเดียวทิ้งเข้าไปเลยฮะ โอ้โห บอล2ยังเป็นของ 13 FC ยกมาฝั่งขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาโนฝากไปที่โมเมดซาลาขึ้นกลับไปที่อาโนปิโล
Just a single goal between the sides.
โมเมดซาลาปิโลแล้วก็เมสซี่ครับพลิกจังหวะนี้เมสซี่จะ stunning ลูกนี้โดนปาบอลไม่ได้ฮะ
Edge about this game,
เกมสวนกลับของฟอร์ฟาชแนลเซเว่นเจอราร์ดออกฝั่งซ้ายมาเมสซี่ครับยังไม่ผ่านคอสตาโคต้า
Better.
เกมสวนกลับของ 13 FC จูดเบลลิงแฮม เข้าตรงกลางไป
The interest
ฝากไปที่เมสซี่
this game might just take off from here.
ฮาแลนด์เมสซี่ ออกไปทางฝั่งขวายังไม่ผ่านครับคอสตาโคต้าดักบอลได้ขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายเอ้า
And it's Salah.
โดนดักบอลไม่ได้เหมือนกันฮะบอลจังหวะเดียวของ 13 FC
Pirlo.
อันเดปิโล ไหลมาช่องนี้ก็ยังไม่ผ่านครับเอโต้ลงมาช่วยเกมรับไม่ได้หวดตูมเดียวขึ้นไป
Happy to help out in defence.
บอลจังหวะเดียวของคู่แข่งฮะ
To
วิลเลียมซาลิบา
these days, all
ดึงบอลเข้ากลางแล้วตักขึ้นมา หน้ากรอบเขตโทษของฟอร์ฟาชแนลล้ำหน้าแล้วครับจังหวะนี้
finds
ในขณะที่นำ1-0อยู่นี่ก็ต้องเล่นเกมรัดกุมแล้วครับ3แต้มยังอยู่ในมือ จะบุกสุ่ม4สุ่ม5บุกเพลินไม่ได้ฮะ ต้องเล่นเกมรัดกุมเกมรับรัดกุมหน่อย บอลตั้งเตะลูกฟรีคิกของฟอร์ฟาชแนลโดยคาฟู นาทีที่ 68 ครับคาฟูเปิดบอลยาวขึ้นมาแย่งโมงกันตรงกลางสนามบอล2เป็นของ 13 FC ซาร่า เมสซี่ฝากไปที่อันเดปิโล
Appear to be happy to let their front players
เอาปิ โลยังครับดึงบอลอยู่โดนฉกไปได้ฮะ
front all the time.
ช้า สวิตเจอราดเอา ยังไงค้างโอ้
Well, it's signalling to the opposition that they're setting themselves up for a counter-attack.
มีพลังงานบางอย่างนะทุกคน บอลหน้าเขตโทษของฟอร์ฟาชแนล
It's plain and simple.
คานาโลดักบอลไม่ได้ พาเวนเวต ขึ้นเกมมา เกมลุกของฟอร์ฟัน
Eto'o.
ไหลมาที่เมสซี่
Messi.
เมสซี่ดึงจังหวะนิดนึง
Facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
พลิก แล้วก็ ไหลมาที่เจอราร์ ดยังไม่ผ่านนะ อันเด ปิโล
There's a real appetite from them to finally put this game to bed.
เกมสวนกลับของ 13 FC โมเมดซาร่า
But
ออกขวาไปเทนอเล็กซานเดอร์อโนโดนดักบอลไม่ได้ฮะ
will they?
คอสซากุตา เกมของฟอร์ฟัน คาซิมิโลฝากไปทางฝั่งซ้าย เอ้า
That's been intercepted.
ก็โดนฉกไปได้เหมือนกันครับ10 นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลา รู้สึกว่าคู่แข่งเล็งจังหวะเกมขึ้นมานิดนึงฮะ เคาะกันไปเคาะกันมาก็ยังไม่ผ่านกองหลังของฟอร์ฟันสร้างเกมกันใหม่ที่โอลิเวอร์คันเปิดบอลยาวขึ้นมา บอล2เป็นของฟอร์ฟันเน็ตเวทฝากไปที่เมสซี่เอ้าจะให้เจอราร์ดก็โดนฉกไปได้ฮะ
Promise
เกมสวนกลับของคู่แข่งเอ้า
ball well,
แล้วคาเซมิโร่ก็เอาบอลกลับขึ้นมาได้
with it
เกมสวนกลับของฟอร์ฟันชาแนล
into the last
ขึ้นบอลทางฝั่งขวา โดนคอสซากุต้าของฝ่ายตรงข้ามฉกไว้ได้
They're avoiding the blatantly obvious by not getting the ball
อันเดปิโล เอ้า พาเวเนเวทครับฉกบอลไม่ได้
That's
ไหลมาช่องนี้ก็ยังไม่ผ่านฟานเฟน ยกมาตรงกลางเน็ตเวทครับตัดบอลได้ คอสซากุต้านาทีสุดท้ายก่อนทดเวลา
There will be 1 minute
ไหลมาช่องนี้ก็ยังไม่ผ่านเทนอเล็กซานเดอร์อโน ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับแล้วจานก็เป่านกหวีดหมดเวลาเป็นอันว่าฟอร์ฟาชแนลเอาชนะคู่แข่งได้แบบหืดจับด้วยสกอร์1-0จากลูกโหม่งของฟาบิโอคานาวาโล
Crank up the music, charge the glass.
และแรงหน้าก็ จะอยู่ที่ดิวิชั่น 3 แล้วล่ะครับ เป้าหมายของแรงนี้ก็เหมือนเดิมอยู่ที่ดิวิชั่น 1 ฝากติดตามในการไต่แรงของ FORFUN CHANNEL ด้วยครับ คลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
A long time to recover or worse.
บาย
I just think we should offer congratulations. Happy with it, the delivery and my co-commentator Tim David.
Inform you that today's match day programs are available upstairs for